มาเจาะเลือดค่ะสองเดือนครั้ง คราวที่แล้วไปเจาะที่ขอนแก่น ข้อหกร้อยอยู่นี่ฟรีนะคะเพื่อนๆ เจาะเลือดฟรีค่ะ ไม่ได้เสียเงินค่ะ ที่จอดรถนะคะ เป็นอนามัยค่ะ เป็นอนามัย ไอตัวอำเภอ